คุณอะไรอะฮะ
แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับบางคนเขาว่า
อ๋อ
มีเด็กตกน้ำที่เขาแฝงจระเข้ลงไปด้วยแล้วมีจระเข้เขาดันขาขึ้นมาเหมือนโคนไม้ดันขึ้นมา
อืม อ๋อ
ช่วยชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผมครับนี่จระเข้รุ่นแรก
ใช่ครับ
แล้ว อันนี้รุ่นแรกหมดเลยใช่ไหมครับ
ครับรุ่นแรกหมดเลยครับรุ่น 2ไม่มีครับผมไม่ได้ติดมาด้วยลืม
อ๋อ แล้วอันนี้ล่ะครับ
อันนี้เป็นรุ่น3นะครับเขาเรียก สอนจันเพน
อ่า
นะครับสอนจันเพนเป็นรุ่น
อ๋อนี่รุ่นแรก
3 รุ่น3 นี่ก็สร้าง 40,000 กว่าตัวนะครับแต่รุ่นแรกไอ้รุ่นแรกเนี่ยจะสร้างไม่เกิน1,000 ตัวนะครับถ้าข้อมูลผมไม่ผิด
ครับผม อันนี้รุ่นสาม
แต่ก็รุ่น2นี่สร้างเป็นแสนตัวเพราะมีรุ่นทบด้วยแจกทหารนะครับ
ครับ อ๋อ ส่วนอันนี้เป็นรุ่นสาม สอน
สอนจันเพนครับ
ครับจระเข้สอนจันเพน
รุ่น 3 มีไซส์ใหญ่กับไซส์เล็กนะครับมีพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็ก
อ๋อ ครับผม
สร้างประมาณ 45,000 ตัวนะครับทำเยอะอยู่เหมือนกัน
ครับ หลวงพ่อสนิทเนี่ย
แล้วก็มีรุ่น สามกษัตริย์นี้นะครับ
อันนี้รุ่นสามกษัตริย์
นะครับ ลงคาถาด้านหลังพุทธังธัมมังสังฆังนะครับ
ครับ เป็นรุ่น
รุ่นเป็นรุ่นแรกๆของท่านเหมือนกันนะครับคู่กันมากับตะกั่วนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะเจอกันไม่ครบตัวนะครับ
อ๋อ ครับ ครับผม อ๋อหมายถึง
รุ่นนี้เมื่อก่อนก็ชุดหนึ่งก็ หลักหมื่นกลางๆ
อ่าครับครับครับ
นะครับ 50,000 ครับ